กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าดูในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในครั้งกับค่าย พี จี นะจ๊ะ พี จี ลูกรักนะคะ มาในเกม Fortune Go นะคะ หรือว่าอาแปะยืนนั่นเอง เกมนี้เราได้ลองเล่นเมื่อสักครู่นี้แล้ว แต่ว่าเราอยากอัดคลิปไปด้วยนะคะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ รู้รู้สึกว่า สัญลักษณ์ไม่เยอะนะคะ ตัวจ่ายแพงสุดเป็นน้องสิงโตนะจ๊ะ ตัวจ่ายรองลงมาก็คือตัวนี้ แอดไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ แต่สัญลักษณ์ไม่เยอะ มีเทพเจ้าแห่งโชคลาภ แล้วก็เทพเจ้าแห่งความสำเร็จเป็นรูปอาแปะนะคะ รายเดิมพันมีไม่เยอะค่ะ สิบห้ารายเท่านั้น ว่าเลี้ยวก็ไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ แอดพกมา สองพันเก้าร้อย ค่ะ เบสอาจจะไม่ได้แบบว่า เหมือนกับ ตัวอื่นๆนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปด ก่อนเลยแล้วกัน อย่า ส่วนตัวแอดมาลองเล่นแล้วหนึ่งครั้งแล้ว รู้สึกว่าอาแปะก็ ให้อยู่นะ ไม่ได้ไม่ได้ลงยากเท่าไหร่เลยมาลองอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูด้วยกันด้วยนะคะ จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ อ้าวอาแปะลงแล้วจ้า เบ็ด หนึ่งจุดแปด นะเธอ โอ้ล็อกไว้เรียบร้อย หมุนซ้ำ โอ้โหล็อกไว้สองดอกขนาดนี้ อุ้ย โอ้ถ้าเวทสูงนี่รวยเลยเนี่ย โอ้โห แล้วแบบเบ็ด หนึ่งจุดแปด ได้มา สิบเอ็ดจุดห้าสอง โอ้ เสียดาย โอ้โห ล็อกไว้อีกสักทีเธอ แปดจุดหกสี่ ค่ะ เป็นพวกมา สองพันเก้าร้อย นิดๆ โอ้ยเธอเสียดายมากเลยอ่ะ อนุญาตปรับขึ้นเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อาแปะใจดีกับเราหน่อยนะ ขอปรับขึ้นไม้เก้านะคะ สามสิบหมุนไป เทพเจ้าแห่งโชคลาภอาแปะลงมาหน่อย ตัวจ่ายแพงสุดเป็นน้องสิงโต ฉะนั้นน้องสิงโตได้โปรด please ลงมาหน่อยได้ไหมคะ อย่า อาแปะลงมาอาแปะไม่ลง อุ้ย สิงโตเต็มกระดานขนาดนี้ต้องรางวัลใหญ่แล้วมั้ง พาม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  โอ้ยเบ็ดเก้าได้มาร้อยยี่สิบโอเค ถือว่าไม่แย่ไปขออะไรต่อ เธอ อย่า เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะคะ ต้องปั่นเองนะ แปะจ๋าช่วยลูกด้วย โอ้ยสิงโตลงมาอีกไหม เป็นลักษณะลายเดิมพันนะคะ มีสิบห้าลายด้วยกันซึ่งเราจำไม่ได้ โอ้โห ได้แต่คิวอะคิวเยอะแล้วอะ โอ้โห เอ้าอาแปะนอนไม้สุดท้ายของไม้เก้า โอสีไฟเลอร์ ล็อกไว้สวยๆแล้ว แล้วยังไงต่อ ห้าสิบเอ็ดคูณซ้ำค่ะ ให้สองทีเหรอแปะ เอาเดี๋ยวนี้เรามาหกสิบหกขออีกได้ไหม โอ้โห หมดไปแล้วกับไม้เก้าปรับขึ้นเลยแล้วกันนะ ความเชื่อบุคส่วนบุคบุคคลนะ <laughs> ส่วนบุคบุคเลยนะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะ ขอสิบหมุนไม้สิบแปด จะได้ดูอาแปะ ลงอีกสักทีไหม อุ้ยเคคิวสวย ห้ามโอ้เพอสิงโตสิงโต สิงโตตัวแพงนะสิงโตตัวแพงขอสิงโตอีกสักทีนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมดไปไม้สิบแปดปรับขึ้นไม้ยี่สิบเจ็ดเลยเบ็ดอาจจะสเปะสปะนิดนึงอันนี้ พาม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  เอาไปลงมาหน่อย เอาอีกสักที โอ้โหไหลไปแล้วตอนนี้มายี่สิบเจ็ดของเรา ตอนไม่อัดคลิปเนี่ยแปะแตกดีแปะนอนตลอดเลยแปะนั่งแปะแปะมาตลอดเลยโอ้พอทำคลิปแล้วยังไงเนี่ยแปะไม่มา อุ้ย สิงโตนำโชคหน่อยแล้วสิงโต โอ้โหสวย โอ้ไหลๆขออนุญาตปรับขึ้นเลยแล้วกันนะ โอ้สิงโตจ้าสิงโตใจมากโอ้โหสามสิบหกเท่านั้น โอ้ยสวย แล้วไง โอ้โหรางวัลก็โต โอ้โหได้แปดร้อยแปดสิบอ่ะ อาแปะไม่ลงอ่ะ โอ้ไม่อัดคลิปนี่ลงดีแล้วกัน โอ้ลุ้น เอาแปะไม่ลงจริงๆอะแปะเหนียวแล้วเหรอจะเอาแปะขี้เกียจ ขี้เกียจทำงานแล้วใช่ไหมอะ วันนี้ขออนุญาตบ่น หมายสี่สิบห้าเลยนะ ตอนนี้เราทุนเริ่มไหลแล้วนะคะหมดไป หนึ่งพัน แล้ว สองพันเก้าร้อย ที่พกมา หรือว่าเบ็ดสูงก็แปะไม่จ่าย โอเค เบ็ดสูงก็แปะจะไม่จ่ายหรือเปล่าอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเอาลดสิบแปดก็ได้ โอ้โห ห้า โอ้โหโอ้โหห้าโอ้โหเธอเอาแปะมา ล็อกไว้สวยสวยเอาลงมาสวยๆหน่อยค่ะขออีก ขออีก ได้ไหมโอ้สี่ร้อยหกสิบห้านะคะตรงนี้อู้ รางวัลเมกะโอ้หมุนซ้ำอีกดอก น้องมังกรมังกรมังกรทองอุ้ย สู้ดอกตะกี้ได้ไหมเนี่ย อ้าวดอกนี้รับมาสองร้อยห้าสิบสอง อ้าวอ้าวถือว่าเลขสิบแปดเป็นเลขมงคลนะ อู้เธอตรงนี้ต้องรางวัลใหญ่แล้วปะ โอ้พันสิบสี่เอง โอ้ฟาดรัวละฟาดรัวละตีกองรัวรัว มาแปะลงมาลงมาสักทีลงมาเถอะนะ น้องอาจจะไม่ยอมลงนะ ปรับขึ้นเล็กน้อย โอ้โหเลขยี่สิบเจ็ดอะอาแปะอาจจะไม่ชอบหรือเปล่า อ่ะ แปะน้อยข้างล่างสองสองคนนี่อาจจะบ่นว่าเหนื่อยแล้วหรือเปล่า ตีจนเหนื่อยแล้วแปะไม่ลงเลยอะ โอ้เอเต็มกระดานแต่มันไม่ใช่ตัวแพงอะ เจ็ดร้อยยี่สิบไม่ใช่ตัวแพงแต่ก็เกือบเต็มกระดานนะคะอู้รับมาก่อนรับมาก่อนนะคะ โดดอีกทีไหมโดดอีกสักทีไหม แปะ ลงอีกสักทีได้ไหม <laughs> เรียกอยู่อย่างเงี้ยตั้งนานแล้วก็ไม่ยอมลงนะ ปรับขึ้นเล็กน้อยอะ โอ้โหแต่ใจร้ายใจดำมากโอ้โหตีไปร้อยทีแล้วมั้งเนี่ย ทำ อุ้ยยอมโดดสักที เอาล็อกไว้สวยๆแล้วเอาแปะขอประทานพรสวยๆนะคะ หมุนซ้ำ อู้ ตรงนี้เท่าไหร่ โอ้โหหนึ่งร้อยห้าเอง โอ้โหโดดทั้งทีโดดแค่นี้ โอ้โหรอตั้งนานอะอาแปะโอ้เสียใจอะ สองพันเจ็ดตอนนี้เราอยู่สองพันหนึ่งแล้วอะ โอ้เกมเธอใจร้ายใจดำกับเรามากเลยอะ จะให้เรากินเกลือไปถึงไหน ให้เราบ้างเราให้เธอเยอะแล้ว หลายคนบอกว่าแอดเปลี่ยน เปลี่ยนวอนะจ๊ะแอดก็นะจัดตามคำขอนะ แล้วนะเปลี่ยนแล้วนะ ก็ยังเกลืออยู่หรือเปล่า อุ้ยโดนอีกสัก อีกสักทีขอล็อกไว้สวยๆเอ้าคิวเต็มกระดาน ดอกนี้ต้องเบรกเวน ใช่ไหม โอเคค่ะสวยงามโอเครับมาก่อนหนึ่งพันแปดสิบ หมุนซ้ำอีกดอกโอ้โหขอสวยๆอย่างพี่ได้ไหม โอ้โหดอกที่สองกลับไม่ได้นะเจ้า สู้มายาวนานกว่าสิบนาทีแล้วนะคะ อ่าเพิ่งมาสองพันเก้าแล้วก็ได้คืนกลับมาจากอ่าสองพันเก้าเหลือสองพันเก้าเท่าเดิมก็คือลดลงไปแล้วตะกี้เมื่อสักครู่แปะเพิ่งให้มา ลองสักห้าที แปะให้ไหม สี่ ห้า โอเคเอาแปะไม่ให้ค่ะงั้นพอดีกว่านะจ๊ะถือว่ามีสติก่อนสตาร์ทนะจ๊ะทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงนะคะคอมเมนต์พูดคุยขอเกมเข้ามาได้เดี๋ยวชูก้ามาทำตามนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ